สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก สูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค วันนี้เรามาดู สูตรเลขวิ่งล่างกันนะครับผมอีกสักสูตร สูตรนี้นะครับผมมีวิธีการคำนวณนะครับ ก็คือใช้นะครับผมหลักร้อยบนนะครับหนึ่งครั้ง หลักหน่วยบนหนึ่งครั้งนะครับ หลักสิบล่างหนึ่งครั้ง หลักหน่วยล่างสองครั้ง หลักร้อยครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักสิบครั้งที่สาม หนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งที่สี่ หนึ่งครั้ง แล้วก็บวกด้วยสี่คงที่นะครับผมสูตรนี้ก็มี สถิติอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดงวดนะครับผมเป็นสูตรเลขวิ่งล่างนะครับผมไม่สั้นไม่ยาวนะครับกำลังพอดีที่ แปดงวดนะครับ มีตัวเลขนะครับผมที่มากกว่าหนึ่งหลักนะครับผมอยู่ก็คือหลักหน่วยล่างนะครับผมตัวเดียวก็จะบวกนะครับผมรวมแต้มทิ้งไว้นะครับ หลังจากนั้นเราจะได้บวกนะครับผมได้ง่าย หลักสิบล่างเป็นเจ็ดนะครับเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่เอาแต่ตัวทดคือเลขสี่ หนึ่งบวกหนึ่งนะครับผมได้เท่ากับสองนะครับให้เอาแต่ตัวทดคือเลขสอง แปดบวกแปดเท่ากับสิบหกนะครับให้เอาแต่ตัวทดคือเลขหกแล้วก็หกบวกหกนะครับผมได้เท่ากับ สิบสอง ต่อมานะครับผมงวดต่อมาสี่บวกสี่ได้เท่ากับแปด งวดต่อมานะครับผมแปดบวกแปดได้เท่ากับสิบหก งวดต่อมาเจ็ดบวกเจ็ดนะครับได้เท่ากับสิบสี่แล้วก็งวดต่อมาสองบวกสองได้เท่ากับสี่นะครับงวดล่าสุด รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างนะครับสอง สี่หลักหน่วยล่างเลขสี่นะครับสี่บวกสี่ได้เท่ากับแปด หลังจากที่นะครับผมเราได้บวก รวมนะครับผมตัวเลขที่มากกว่าหนึ่งหลักทิ้งไว้แล้วนะครับผมเราก็มาบวกตัวเลขนะครับผมรวมแต้มกันเพื่อที่จะหาเลขวิ่งนะครับผมตัวเดียว อ่ะงวดที่หนึ่งนะครับผม ได้เท่ากับนะครับเก้าบวกสี่ได้เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกเก้าได้เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกห้านะครับผมได้เท่ากับสามสิบสอง สามสิบสองบวกห้าได้เท่ากับสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกสี่นะครับผมได้เท่ากับสี่สิบเอ็ด งวดที่หนึ่งนะครับผมก็จะได้เลขวิ่งตัวเดียวนะครับผมเป็นเลขหนึ่ง รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างนะครับผมก็ออกแปดหนึ่ง เป็นงวดที่หนึ่งนะครับ อ่ะมาต่องวดที่สองกันนะครับผมงวดที่สองนะครับ ห้าบวกสี่นะครับผมโอ้ยโทษที ห้าบวกหนึ่งนะครับผมได้เท่ากับหก หกบวกแปดได้เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกสองได้เท่ากับสิบหก สิบหกบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกศูนย์ได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบหก ให้เอาแต่ตัวทดนะครับผมก็คือเลขหก <coughs> รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างออกหกแปด งวดที่สองนะครับ <coughs> วิ่งตัวเดียวนะครับผมเลขหกเข้าที่หลักสิบล่างนะครับผมก็ถูกเป็นงวดที่สอง ต่อมางวดที่สามนะครับผมงวดที่สาม เจ็ดบวกสี่ได้เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกได้เท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหกได้เท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเก้าได้เท่ากับสามสิบสาม สามสิบสามบวกเก้าได้เท่ากับสี่สิบสอง สี่สิบสองบวกสี่นะครับผมได้เท่ากับสี่สิบหก จะได้วิ่งนะครับผมตัวเดียวเป็นเลขหก รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างงวดต่อมาก็ออกศูนย์หกนะครับ วิ่งตัวเดียวล่างเลขหกเข้าที่หลักหน่วยล่างก็ถูกเป็นงวดที่สาม ต่อมางวดที่สี่นะครับผมงวดที่สี่ได้เท่ากับสองบวกเจ็ดเท่ากับเก้า เก้าบวกศูนย์นะครับได้เท่ากับเก้า เก้าบวกสองได้เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองได้เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกสองได้เท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบสี่นะครับให้เอาแต่ตัวทดตัวเดียวเป็นเลขสี่ รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างนะครับผมงวดต่อมาก็ออกเก้าสี่ เป็นงวดที่สี่ วิ่งตัวเดียวนะครับผมสี่ล่างนะครับผมก็เข้าที่หลักหน่วยก็ถูกเป็นงวดที่สี่ ต่อมาเป็นงวดที่ห้านะครับผมงวดที่ห้าได้เท่ากับสี่บวกสามเท่ากับเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกเก้าได้เท่ากับสิบหก สิบหกบวกแปดได้เท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเก้าได้เท่ากับสามสิบสาม สามสิบสามบวกสามได้เท่ากับสามสิบหก สามสิบหกบวกแปดได้เท่ากับสี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกสี่คงที่ได้เท่ากับสี่สิบแปดก็จะได้ วิ่งนะครับผมตัวเดียวเป็นเลขแปด รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างงวดต่อมาก็ออกเก้า แปด เป็นงวดที่ห้า วิ่งตัวเดียวนะครับผมเลขแปดเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับผมก็ถูกเป็นงวดที่ห้า ต่อมางวด <coughs> งวดที่หกนะครับผมงวดที่หกได้เท่ากับเก้าบวกแปดได้เท่ากับสิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ดบวกเก้าได้เท่ากับยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหกได้เท่ากับสามสิบสอง สามสิบสองบวกสองได้เท่ากับสามสิบสี่ สามสิบสี่บวกเก้าได้เท่ากับสี่ สามสิบสี่บวกเก้าได้เท่ากับสี่สิบสาม สี่สิบสามบวกศูนย์ได้สี่สิบสาม สี่สิบสามบวกสี่ได้เท่ากับสี่สิบเจ็ดให้เอาแต่ตัวทดตัวเดียวเป็นเลขเจ็ดนะครับ รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างก็ออกเจ็ดเจ็ด เป็นงวดที่หก วิ่งตัวเดียวนะครับผมเลขเจ็ดเข้าที่นะครับผมหลักสิบและก็หลักหน่วย ก็ถูกเป็นงวดที่หก ต่อมานะครับผมงวดที่เจ็ดนะครับ สี่บวกหกเท่ากับสิบ สิบบวกเจ็ดเท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหกได้เท่ากับสามสิบสี่ สามสิบสี่บวกสี่ได้เท่ากับสามสิบแปด สามสิบแปดบวกสี่ได้เท่ากับสี่สิบสองนะครับให้เอาแต่ตัวทดตัวเดียวเป็นเลขสอง รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างนะครับผมในงวดต่อมาก็ออกสองสอง เป็นงวดที่เจ็ด วิ่งตัวเดียวนะครับผมเลขสองนะครับผมเข้าที่หลักสิบและก็หลักหน่วยล่างนะครับ ก็ถูกเป็นงวดที่เจ็ด ต่อมานะครับผมเป็นงวดล่าสุดนะครับผมงวดที่แปดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ผ่านมานะครับ ศูนย์บวกห้าเท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสี่ได้เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่ได้เท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกเก้าได้เท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสี่ได้เท่ากับสามสิบสองนะครับ เอาแต่ตัวทดตัวเดียวเป็นเลขสอง รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างนะครับผมงวดที่ผ่านมานะครับผมหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับสองตัวล่างออกสองสี่ เป็นงวดที่แปดนะครับ วิ่งตัวเดียวเลขสองนะครับผมเข้าที่หลักสิบล่างก็ถูกเป็นงวดที่แปด ทีนี้ก็มานะครับผมคำนวณกันนะครับผมในงวดที่จะมาถึงนี้นะครับผมก็คือวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาดูวิธีการคำนวณนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับใช้หลักร้อยหนึ่งครั้งนะครับ หลักหน่วยบนหนึ่งครั้งหลักสิบล่างหนึ่งครั้งหลักหน่วยล่างสองครั้ง หลักร้อยครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักสิบครั้งที่สาม หนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สี่ หนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยเลขสี่คงที่นะครับ <coughs> ทีนี้เราก็มาบวกนะครับผมรวมแต้มกันนะครับผมก็จะได้เท่ากับห้าบวกเจ็ดนะครับได้เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกสองได้เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกแปดได้เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหกได้เท่ากับสามสิบสอง สามสิบสองบวกสองได้เท่ากับสามสิบสี่ สามสิบสี่บวกสี่ได้เท่ากับ สามสิบแปดนะครับ ก็จะได้นะครับผมเป็นเลขวิ่งนะครับผมล่างตัวเดียว เป็นเลขแปดนะครับผมสำหรับสูตรนี้ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็เป็นเพียงนะครับผมสูตรการคำนวณตัวเลขทางคณิตศาสตร์ก็ขอให้ เพื่อนๆทุกท่านนะครับผมจงใช้วิจารณญาณนะครับผมในการรับชม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอลาเพื่อนๆสมาชิกไปแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ